สวัสดีครับ ผมนายธนภัทรชัยศิริ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดสาม เลขที่ ยี่สิบสี่ ครับ วันนี้ผมจะมาเปิดประตูความรู้สู่เคมีเรื่อง ทฤษฎีกรดเบส ทฤษฎีกรดเบสอาเรเนียส สวันเตอัลกุสอาเรเนียส นักเคมีชาวสวีเดน ได้ศึกษาสมบัติและสูตรโมเลกุลของสารที่แสดงสมบัติเป็นกรดและเบสจำนวนมาก และตั้งเป็นทฤษฎีกรดเบสอาเรเนียส นิยามของทฤษฎีกรดเบสอาเรเนียสนะครับ กรดคือสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออน เบสคือสารที่ละลายน้ำแล้วแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออน นิยามของอาเรเนียสมีข้อจำกัด คือไม่สามารถอธิบายสารที่ไม่ละลายน้ำหรือละลายน้ำในตัวทำละลายอื่นได้ และไม่สามารถใช้อธิดาอธิบายความเป็นกรดหรือเบสของสารที่ในโมเลกุลไม่มี H บวกหรือ OH ลบ แต่แสดงสมบัติกรดหรือเบสได้ โยฮัน นิโคลัส เบรนสเตด และทอมัส มาร์ติน ลาวรี นักเคมีสองคนได้ให้จำกัดความของกรดเบสใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ชื่อว่าทฤษฎีกรดเบสเบิร์นสเตดลาวรี โดยเกี่ยวข้องกับการถ่ายโอนโปรตอน Proton Transferring โดยทฤษฎีที่ครอบคลุมและอธิบายสมบัติของกรดเบสได้ดีกว่าทฤษฎีของอาเรเนียส โดยกล่าวว่า กรดหมายถึงสารที่ให้โปรตอนแก่เบส และเบสหมายถึงสารที่รับโปรตอนจากกรด ในสมการทิศทางไปข้างหน้า น้ำทำหน้าที่เป็นเบสเบิร์นสเตดเนื่องจากรับโปรตอน H บวกจากกรดอะซิติก และกรดอะซิติกทำหน้าที่เป็นกรดเบิร์นสเตด และเมื่อพิจารณาสมการย้อนกลับอะซิเตตไอออนทำหน้าที่เป็นเบสเบิร์นสเตดเนื่องจากรับโปรตอน H บวกมาจากไฮโดรเนียมไอออนที่เป็นกรดเบิร์นสเตดเนื่องจากให้โปรตอนแก่อะซิเตตไอออน จากตัวอย่างข้างต้นทำให้เกิดคู่กรดเบสสังยุค Conjugate acid base pair ขึ้นโดยกรดอะซิติกเป็นคู่กรด conjugate acid และอะซิเตตไอออน และอะซิเตตไอออนเป็นคู่เบส conjugate base ของกรดอะซิติก และในทำนองเดียวกัน น้ำเป็นคู่เบสของไฮโดรเนียมไอออน ทฤษฎีกรดเบสลิวอิส กิลเบิร์ต นิวตัน ลิวอิส นักเคมีชาวอเมริกัน ได้ศึกษาและพบว่าสารบางตัวเช่น บี เอฟ สาม สามารถทำหน้าที่เป็นกรดได้ ทั้งที่ไม่มีโปรตอนอยู่ในโมเลกุล ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้โดยทฤษฎีกรดเบสเบิร์นสเตดลาวรี ดังนั้นลิวอิสจึงนิยามความเป็นกรดเบสโดยอาศัยการรับและการให้คู่อิเล็กตรอน และเสนอเป็นทฤษฎีกรดเบสลิวอิสขึ้น นิยามของทฤษฎีกรดเบสลิวอิส กรด คือสารที่สามารถรับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวจากสารอื่น เบส คือสารที่สามารถให้อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับสารอื่น ตัวอย่างเช่น ปฏิกิริยาระหว่างโบรอนไตรฟลูออไรด์กับแอมโมเนีย โบรอนไตรฟลูออไรด์ให้อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว กับ บี เอฟ สาม ดังนั้นแอมโมเนียจึงเป็นเบส โบรอนไตรฟลูออไรด์รับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวจาก เอ็น เอช สาม ดังนั้น โบรอนไตรฟลูออไรด์จึงเป็นกรด จะเห็นว่าทฤษฎีกรดเบสลิวอิสสามารถอธิบายสมบัติความเป็นกรดเบสของสารได้ทุกชนิด เนื่องจากสารทุกชนิดมีอิเล็กตรอน จึงสามารถระบุได้ว่าเมื่อสารทำปฏิกิริยากันสารใดให้และสารใดรับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ทฤษฎีนี้จึงอธิบายความเป็นกรดเบสได้กว้างขวางกว่าทฤษฎีอื่น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ